ฮัลโหลแก วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ อันนี้คืออะไรเป็น horror แล้วก็หนีแมวอย่างนี้เหรอ อ้าว โอ้กูนึกว่ากูจะไม่ตายไงประเด็นอะ อ้าวแล้วกดออกไงอะ ก็กด respawn เลย ตัด อ้าวทำยังไง อ้าวคุณพี่ โอ้ย มีความเสียงหัวเราะ ตลกอะ ได้ไปแล้วแกได้ไปแล้ว แล้ว
อือหือเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
อันนี้คือต้องหากุญแจสีเหลืองนะครับ อะไร แม่มึงตาย อยู่ไหน ควยเอ้ย เสียงเงินอยู่แล้ว แม่มึงหิว โอ้ยอีเวมาแล้ว วิ่งได้ไหม เสียงเหมือนม้าเลยดอก ประตูสีนี้ กูว่ามันมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย อีเหี้ยไปทางไหนก่อนดีทางนี้ก่อนละกัน กูได้ยินเสียง โอ้มึงมีลายประตูเวอร์ กูงง อีดอก มันมีรูปแมวด้วยดอกน่ารัก กูได้ยินเสียง ยินเสียงเหมือนแบบอะไรขยับเลยอีเวนเลย กูได้ยินละ เหมือนแมงมุมไต่อะแก อันนี้คืออะไร กุญแจสีเขียว แม่ง กูไม่เจอประตูเลย แล้วไงแก เอา What is อันนี้คืออะไร
อุ้ยแม่งเอ้ยนิดเดียว
โอ้
เออ
ตอนนี้ก็คือคนในดิสกำลังนัว เอ้า ให้ไปจับใหม่เหรอหยิบแม่ควยทอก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  อีเมลบ้าอีเมลวีน
V2 V2.
สี่เหลี่ยม เสียงเหี้ยมาก อีห่าเอ้ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ประเด็นคือแบบกว้างไม่ใช่หรอก อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ้าว หยิบสิ โอ้ยช่างแม่ง เอ สีม่วง สีน้ำเงิน กูได้ยินเสียงมันอยู่แล้ว อุ้ยเกมแบบกว้างมาก นี่ไง อีดอกแบบกว้างเกินอ่ะ กว้างจนกูแบบนะ เฮ้ย เรามาจากทางไหนวะ นี่ไง อีเมลบ้าอีเมลวิน คือกูใช้สมาธิเล่นเวอร์ตอนเนี้ย ไปทางที่มันใกล้มันที่สุดก็ได้ไหม อุ้ย มึงมาทำอะไรกันตรงนี้วะ อ๋อ เชี่ยกูไปปุ๊บกูเจอมันนะ อีแล้วแบบกว้างมากอีดอก จากทางไหนเป็นทางไหน กูมาที่เดิมอีกแล้วโอ้แล้วก็จอก็เหลืองมากอีดอกทอง กูมาหมองเกาหามึงเลย โอ้ย อีเวนแบบกว้างมากกูงงกับแบบ มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อีเมลบ้า